รถตู้ป๊อปคอร์นนะครับที่จะส่งถึงคุณ ธีรพงษ์จอมทองกรุงเทพนะครับ ก็หลักๆก็จะมีสามตัวนะครับการใช้งานก็จะมีสามตัวก็คือ อ่าตัวนี้เป็นตัว power ตัวนี้เป็นตัวทำความร้อนตัวนี้เป็นตัวทำให้พายหมุนนะครับเป็นตัวนี้ นะครับเวลาทำงานก็เปิดพร้อมกันทั้งสามตัวเลยครับจะหมุนพร้อมกันพอเครื่องเริ่มร้อนเราก็ใส่เนยหรือมาการีนที่จะทำให้ ตัว หม้อมันร้อนนะครับข้างบนฝาปิดก็จะมีแม่เหล็กนะครับแม่เหล็ก แปะ แล้วก็เดี๋ยวข้างล่างก็จะดึงเทปออก อ่าก็ ใส่ของตัวตัวนี้มีสายรัดอยู่นะครับเวลาไปถึงก็ ค่อยเอาออกก็ใส่เนยมาการีนพอละลายเสร็จแล้วก็ใส่ข้าวโพดแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ อ่าปิดฝาไว้จนกระทั่ง มันป๊อปมันป๊อปคือมันเริ่มดันออกพอเริ่มเริ่มดันออกเยอะๆปุ๊บเราก็ปิดตัวทำความร้อนนะครับ ก็ให้มันหมุนอยู่ อันนี้อันนี้จะเทสเตาให้ดูนะครับหมุน พอมันเริ่มเบาแล้วปุ๊บเราก็เทนะครับเวลาเทจับแน่นๆนะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เวลามันร้อนปุ๊บคนก็จะปล่อยมือ แล้วก็เดี๋ยวตูดเครื่องมันก็จะไปตีกระจกแตกนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังตัวนี้นิดนึงเทออกให้หมดนะครับตัวที่อยู่ค้างๆอยู่เทออกให้หมดพอเทออกหมดเรียบร้อยแล้วปุ๊บถ้าจะทำใหม่ก็ลุยต่อได้เลยถ้าไม่ทำใหม่ก็ ก็พักหม้อได้เลยนะครับ โอเคก็อยู่ประมาณนี้เวลาไม่ใช้แล้วให้ปิดสองตัวนี้นะครับ ให้เปิดตัว power ไว้ตัว power นี้ก็จะเป็นตัวคอยร้อนแล้วก็มีไฟร้อนข้างบนให้นะครับมันก็จะปกติ อ่ะเดี๋ยวก็จะ เทสตัวหม้อ อ่า ตัวหม้ออันนี้เปิดลอง โอเคนะครับอันนี้หม้อร้อนปกตินะครับใส่น้ำอ่าหม้อร้อนปกติ นะครับโอเค เดี๋ยววันนี้จัดส่งให้เลยนะครับ ของคุณธีรพงษ์จอมทองกรุงเทพครับผม